นี่นะครับเขาไป ฟ้องร้องนะครับนะที่ปากใต้แต่คราวนี้อ่า พอพอเขารู้ว่าจะโดนฟ้องใช่ไหมเออ <laughs> โอ้ย มันไม่มีหรอกก็พูดไปนะครับไอ้ที่ว่าถอนประกันน่ะนะโอ้บอกกันตรงๆนะครับมันไม่มีมันไม่มีเหตุและผล อย่าลืมว่าถ้าจะถอนไม่ใช่ถอนง่ายๆนะมันต้องมีการ อ่ามีการเรียก นะครับเรียกไปสอบถามนะครับเรียกไป เข้าสู่ขบวนการเลยล่ะนะครับมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเออมันต้องหลายฝ่ายนะครับมันได้อยู่จะไปใครจะไปยืดได้ใครจะแกล้งกลั่นแกล้งใครก็ได้หรือใช่ไหม เออใครจะไปกลั่นแกล้งใครก็ได้สิอย่างนั้นนะ เออฉันไม่พอใจคนนี้ฉันก็เลยไปแจ้งขอถอนประกันเลยมันต้องมีเหตุและผลนะ หนึ่งเขาไป คุกคามใครไหมนะครับเขามี ที่จะอ่ามี วาระที่จะหลบหนีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีเหตุและมีผลนะครับแล้วคดีแบบนี้ด้วยนะครับนะ ดูจากตรงนี้แล้วมันไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ใช่ครับ เขาไม่มีเงื่อนไขเขาไม่ได้ระบุว่าห้ามออกนอกประเทศนะเออห้ามอ่ากระทำการอย่างนู้นอย่างนี้นะไม่มีนะไม่ได้มีบอกไว้เลยนะครับ เออ แล้วก็เวลาแกที่อยู่ที่นั่นนะครับนะเวลาแกอยู่ที่นู่น อ่าอยู่ที่นาแกใช่ไหมเขาก็ถ่ายให้แกเห็นอยู่ว่าเออแกตอนนี้แกอยู่นะเออ เห็นไหม ไม่ต้องไปสอบสวนว่าแกจะหนีหรืออะไรนะเขาก็ถ่ายให้เห็นอยู่ว่าแกทำนู่นทำนี่อยู่นะไม่ได้มีการปิดบัง เออไม่มีการปิดบังไม่เหมือน นะครับ คนบางคนนะที่ปิดบังไว้นะครับเออว่าไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าอยู่ไหนเห็นไหม พยายามสอบหาสอบถามแล้วก็ยังไม่รู้ว่าใครอยู่ที่ไหนยังไงด้วยซ้ำไปคิดดูสิมันต่างกันไหมล่ะ อย่างนี้แกอยู่นะครับ เออเขาก็ถ่ายให้เห็นอยู่นะครับถ่ายให้เห็นเห็นทุกวันแหละนะอาจจะไม่ได้สัมภาษณ์อาจจะไม่อะไรแต่เขาก็ให้เห็นอยู่ เห็นไหมล่ะ เขาไม่ได้มีปัญหาที่จะหลบหนีเพื่ออะไรนะครับโอ้ก็สู้มาถึงตรงนี้แล้วมันยังไม่ถึงสามศาลเลย <laughs> โอ้ตายแล้ว ทำห้องน้ำกันบ่าวมืดอยู่ใช่นะก็เห็นแกก็ทำงานอย่างเดียวนะครับมันก็พูดไปแหละแอดไม่เคยเชื่อหรอกนะครับเอาจริง เอาจริงไม่เชื่อนะไม่เชื่อคนพวกนี้เลยเนี่ย ปั่นกระแสนะเขาสร้างหลอกให้คน หรือหลักหลอกให้ เอฟ ซี เข้าไปดู เชื่อฟังเรานี้นะครับ เออถ้าจะมีเรื่องอะไรพวกนี้นะเราต้องรู้กันภายในอยู่แล้วแล้วมันก็ต้องมีการ อ่าปรึกษาหารือกันถูกไหมล่ะ เออเราก็จะ ปรึกษาหารือกันว่าเออทำนู้นทำนี้เราก็ให้เห็นกันอยู่แล้วไงว่าเออวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างเห็นไหมอย่างวันวันเด็กอย่างเงี้ยเราก็รู้กันล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเออเขาจะจัดงานวันไหนจะเตรียมงานวันไหนยังไงเรารู้อยู่แล้ว อันนี้ขนาดเป็นเป็นงานที่ธรรมดานะครับงานทั่วไป แต่เป็นงานถ้าคืองานบวชของแกอย่างเงี้ย เราจะไม่พูดกันเป็นปีเหรอเราจะไม่พูดกันล่วงหน้าเป็นเดือนๆเหรอถูกไหมเราก็ต้องพูดล่วงหน้ากันเป็นเดือน นะแต่อันนี้มันไม่มีเลยนะ โอ้นะ มโนกันไปใหญ่แล้วนะแอดว่านะเอาจริงๆ มันไม่มีเหตุมีผลหรอกนะครับที่ ที่พูดกันไปนะครับพูดกันไปก็หาแสงเท่านั้นแหละนะครับ เออ ไล่เก็บอยู่ใช่ไหมคุณ ใช่นะครับก็ให้เห็นแหละนะครับว่าใครทำอะไรอยู่ตรงไหนยังไงนะเราก็ให้ดูนะครับเออให้ดูให้รู้ว่านี่แหละ ข้อมูลเนี่ยนะครับมันมาจากไหนยังไงเออก็ให้ดูแล้วเอามาพูดอะไรยังไงก็ไปเรื่อยเฉยนะครับไปเรื่อยเฉย แอดไม่เห็นมีเขาจะไป อ่า จะไปหลบหนีเพื่ออะไร <laughs> นะ เออ ถามว่ามันจำเป็นเหรอนะเราสู้กันมาขนาดนี้นะมันไม่มีหรอกเขาจะเป็นจำเป็นอะไรที่จะต้องไปนะครับ บาปนะจ่าย เออ ก็เห็นไหมล่ะนะ เห็นดูแล้วนะครับแอดดูแล้วก็โอ้ยตายแล้วนะครับงานนี้เป็นไปได้ยังไงนะเออ เห็น ออกมา หากระแสนะครับ อย่าลืมนะลุงแก มีบุญเยอะ เอ่อบุญแกอยู่กับตัวแกเยอะ และไอ้คนที่มันไม่ชอบทำบุญอ่ะมันจะมาเอาส่วนบุญไงเออเห็นว่าบุญแกมีเยอะในตัวนะก็อยากขอแบ่งนะครับอยากจะไปขอแบ่ง เออแบ่งส่วนบุญนะฮะเออมันจะเป็นแบบนั้นไง ขอไปแบ่งนะครับแกก็เป็นคนธรรมดานะครับ บุญกรรมน่ะ นะไม่มีอ่ามันมันไม่มีขายนะครับที่ตลาดเนาะเอออยากได้ก็ทำเอาเอง ใช่ไหม เออจะไปขอแบ่งส่วนบุญเขานะครับขอส่วนบุญเขาเป็นเหมือนกับพวกอ่า สัมภเวน่ะนะเออ ไปขอส่วนแบ่งเขาขอบุญเขานะเพราะเห็นว่าเขาทำได้แล้วเขามีไง เออมีบุญเยอะ จะขอแบ่งซะหน่อยนึง มันไม่ได้หรอกนะครับคุณอยากได้คุณก็ทำเอาเองนะเออแต่ว่าทำใน อ่าเรื่องราวของคนอื่นนะมันไม่ถูกนะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับทำให้คนอื่นเขา มี ความเดือดร้อนในครอบครัวเขานะครับ แล้วก็ทำให้เขา อ่าสร้างประเด็นให้เขาเนี่ยมีปัญหานะครับทำให้สังคมเขาเรียกว่าชี้นำให้สังคมเขามองไปทางที่ผิด นี่ไง เอ่อไป ทำที่ผิดทำให้คนสังคมเขามองไปในแง่ไม่ดีคนพวกนี้มันเป็นแบบนั้นไงแล้วเออช่วยไม่ได้จริงๆนะ ก็ปากเขาเป็นอย่างนั้นนะ เออปากอะถ้าพูดดีๆมันก็ปากเนี่ยก็พารวยเหมือนกันนะเออพามีเงินมีทองได้นะแต่ปากพาจนมันก็มี เออมันก็มีก็พูดอย่างนั้นมันก็ต้องพาจนสิได้เงินมาแทนที่จะเอาไปเลี้ยงครอบครัวหรือ เอาเก็บไว้เพื่อเป็นทุนรอนนะครับที่ไหนได้เอามาใช้จ่ายกับเรื่องพวกนี้มันใช่ที่ไหนล่ะ เออ คิดว่าตัวเองนี่มันมีคนคุ้มครองแล้วหรือนะครับ เวลามีเรื่องมีราวนะไม่เห็นมีใครไปยืน อ่าเป็นเพื่อนเลยนะครับอยู่ข้างในห้อง มีอยู่คนเดียวตัวคนเดียวสู้แบบโดดเดี่ยว สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เออสู้แบบโดดเดี่ยวไปแค่นั้นเองนะ แต่แต่เวลานี้เวลาพูดไปไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันเขาคงไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ แต่เพราะว่า พอเขาจะเอาจริงแค่นั้นนะออกมาขอโทษขอโพย เออ นะขออโหสิกรรม <laughs> เดี๋ยวอย่างนี้เอ้ย นะมันใช่เหรอ เออ อย่าไปเชื่อใครบอกตรงนะ แอดพูดได้เลยว่าอย่าไปเชื่อใครเอออย่าไปเชื่อใคร เชื่อฝั่งเดียวกันนี่แหละนะครับฝั่งเรานี่แหละนะ ถ้ายิ่งฝั่งตรงข้ามนี่เชื่อไม่ได้เลยบอกตรงนะครับยิ่งฝั่งตรงข้ามเราไม่ต้องไปเชื่อเลยเพราะว่ามันมีแต่ข่าวลวง นะหลอกให้เราหลงทิศหลงทางไปนะครับอ่าให้เราไขว้เขว หรือ อ่าปั่นให้เราทะเลาะกัน เออมันก็จะมีพวกนี้แหละมีอยู่สองสามเรื่องที่มันต้องทำนะ ทำให้เราแตกแยก ทำให้เราอ่า นะไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะเหมือนกับคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้ไม่ดีคนนู้นไม่ดีมีแต่พวกหลอกลวงนะครับอ่าไปเชื่อได้ยังไงคนพวกนี้นะเห็นแก่ตัวหลอกเอาเงิน เอฟ ซี อย่างงู้นอย่างนี้ ไอ้คนที่พูดมันก็ต้องถามตัวเองว่ามันเคยทำไหม นะ เพิ่งเข้ามานะครับ เออ บอกตรงๆนะครับ บอกได้เลยนะครับ งานนี้นะครับ ยังไงมันก็คงไม่จบหรอก มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทำทุกอย่างนะ นะ เออ ไม่ว่าจะเป็นปั่นให้เราทะเลาะกันนะครับ แล้วก็อ่าสร้างเรื่องสร้างราวให้ เอฟ ซี หรือว่าคนข้างนอกที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ย เข้าใจผิด เออให้ให้ว่าลุงเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ลุงโอ้โหนี่อย่างงู้นจะหนีบ้างละนะเดี๋ยวจะไปบวชอย่างงู้นนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรเลยนะครับ เออเขายังไม่ได้เกิดขึ้นไอ้พวกนี้เรื่องราวพวกนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะ นะ ยังไม่ได้เกิดขึ้นมาเลย แต่มันก็เอามาพูดกันก่อนแล้วนะเอามาสร้างมโนสร้างให้ทุกคนเห็นภาพ เพื่ออะไรหลอก เอฟ ซี นะครับออก เอฟ ซี เข้าไปดู แล้วก็สร้างความแตกแยกความร้าวฉานนะให้เกิดขึ้น เราไม่ต้องไปสนใจหรอกคนพวกนี้นะเรา จะต้องการข่าวอะไรมาถามนะครับ เออ ถ้าเรารู้เราบอกเลยนะครับ ที่นี่เลยนะครับ ใช่ครับ ไม่มีใครจะมาพูดนะครับ บวชเบิดอู้มันนะ ต้องฟังจากฝั่งเราเท่านั้นนะครับ เรายังไม่รู้เรื่อง เขาจะไปรู้เรื่องได้ยังไง เออ เขาจะเอามาจากไหน